กลับมากันต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยค่ะขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นชันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นำไปบดบดผงนะคะ ในเนื้อขมิ้นจะมีสารตัวหนึ่งหลักๆ ในเรื่องของการลดนะคะแล้วก็บรรเทาอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะ อาหารเป็นพิษนี่ก็คือเคอร์คูมินอยด์นะคะเราใส่เยอะด้วยนะคะแล้วที่สำคัญปกติต้องกิน สี่ห้า เม็ดเนาะกว่าจะรู้เรื่องแต่ว่าขมิ้นชันตาบีจีทานแค่เม็ดเดียวก็รู้เรื่องแล้วซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาไปต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าครับซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ ห้ากระปุก ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับกับขมิ้นชันตรา บี จี จ้า
อ่ะมากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณพุทธอภิวรรณกันนิดหนึ่งครับนี่เปิดตัวอยู่ช่องแปดพร้อมตำแหน่งใหญ่เลยนะฮะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ประกาศข่าวมากความสามารถคนหนึ่งสำหรับพุทธอภิวรรณครับผู้ประกาศข่าวคนดังแห่งช่องอมรินทร์ทีวีต้องเป็นอดีตไปแล้วนะครับซึ่งได้ประกาศนะครับลาออกจากช่องไปช่วงปลายปีที่แล้วและขอพักงานสี่เดือนล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาเองครับเหมือนอนาคตของคุณพุทธเองจะเคลียร์กระจ่างเรียบร้อยแล้วเมื่อทวิตเตอร์เองของเฮียฮอครับนะสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ครับมีการทวิตว่ายินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่องแปดคนใหม่ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ทางหน้าจอและออนไลน์พบกันเร็วๆนี้สนุกแน่นอนนะครับและก็คุณพุทธะเองนะฮะก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าขอบคุณเฮียฮอที่ให้เกียรติผมมาร่วมงานกับทางช่องแปดและขอบคุณคนดูทุกท่านที่ยังติดตามถามหาในห้วงเวลาเดือนที่ผ่านมานะครับยังมีผู้ใหญ่หลายท่านที่ผมกราบขอบคุณที่ทุกท่านหวังดีส่งไมตรีจิตถามไทยถึงแม้จะไม่เคยได้มีโอกาสเจอกันเลยก็ตามนี่เลยครับโดยคุณพุทธะได้มีการขอบคุณนะพี่สรยุทธ์ด้วยบุคคลข่าวที่ผมชื่นชอบและชื่นชมมาโดยตลอดที่ได้ฝากความปรารถนาดีมายังผู้ใหญ่ให้ให้ผมได้รับทราบนะฮะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ฝากความปรารถนาดีมาให้สม่ำเสมอผมได้รับรู้และก็ซาบซึ้งใจมากด้วยกันนะครับ
ค่ะนะคะอืม
สรุปแล้วก็คุณพุทธะไปช่องแปดเห็นถามกันเยอะว่าจะไปช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น
อืม ทีแรกนึกว่าไปช่องสาม
ก็ อืมใช่
อืม เอา
ผลสุดท้าย
ก็ไม่เป็นไรครับไปช่องแปดนะคะ
ก็เปลี่ยนปรากฏการณ์ใหม่ปรับเปลี่ยนกันไปแต่ก็ไปในฐานะเป็นผอ.ผอ.ข่าวคนใหม่ด้วยนะครับ
ก็อยู่ในอมรินทร์เขาก็เป็นผอข่าวอืม
ใช่ก็ไปปรับเปลี่ยนก็ย้ายไปอยู่นู่นไง
แล้วเมื่อไหร่โอมจะไปอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
<laughs> ไปอยู่ช่องอื่น
อะไรนะ ช่องสี่
ช่องขี้
ช่องที่ ช่องแคบดีกว่า ไปอยู่ช่องแคบอืม อืม
น้องสงสารน้องโอม น้องโอมเป็นคนดีไม่น่ามาทำงานกับคนแบบนี้เลย
อืม อะไรนะ
กวาง
กวางอ๋อ
เออน้องเขาเป็นกวางเหลียวหลัง
โอเคนะ โอเคนะนี่ดีกว่า
อืม
grand opening และ
ใครคะมึงเหรอ
บิ๊กเอ็มโผล่ช่องดังหลังเป็นอิสระนะฮะหลังจากโดนอดีตต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดเองนะครับร่อนจดหมายยกเลิกสัญญาเหตุดราม่าต่างๆของบิ๊กเอ็มนะครับตอนนี้บิ๊กเอ็มเนี่ยเองเนี่ยไปโผล่ที่ช่องแปดจนลือสะพัดว่าอาจจะได้เลิก grand opening หรือเปล่าเปิดตัวละครลงเรื่องใหม่กับทางช่องแปดแน่เลยนี่นะครับนี่เราเห็นกันแบบนี้นะฮะซึ่งนะครับล่าสุดยืนยันด้วยภาพแบบชัดเจนเลยเมื่อผู้บริหารช่องแปดลงภาพคู่กับ Big M ครับแล้วก็ผู้จัดอย่างคุณเอ๊ะเองช่องแปดเนี่ยอย่างคุณเอ๊ะนะฮะ อิสริยาเนี่ยนะครับก็ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับน่าจะมา เปิดตัวเลยหรือเปล่าว่า
ใช่ค่ะนะคะ
เนาะ ถ้าถ่ายอย่างนี้ก็คงจะใช่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
ใครจะบ้าไปถ่ายกับแบบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะนะคะ
อ่าเขาเขาเห็นเขาบอกมีสองเรื่องนะ
ค่ะ
ต้องรอดูกันว่า บิ๊กเอ็ม จะมีผลงานอะไรนะฮะผลงานเพลงก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
มาดูแม่ของแม่ดีกว่านะฮะแม่ลีน่าจัง
ใครคะ ทำไมแม่ไปช่องแปดได้เหรอ
ไม่แม่ลีน่าจังมั่นใจเหลือเกินมั่นอกมั่นใจบอกมั่นจิตมั่นใจเลยว่าสองนางเอกซุปเปอร์สตาร์ได้ดีเนี่ยเพราะว่าโดนฉันด่า
อืม อืม
นะครับเอาเป็นใครล่ะคือดีกันแล้วก็ออกรายการเมาส์มอยอัปเดตชีวิตตามภาษาแม่ลูกสำหรับลีน่าจังกับแพรรี่ไพวันนะฮะ
ค่ะ
ในรายการบางช่วงบางตอนเนี่ยลีน่าจังได้ออกปากกันลั่นเลยนะบอกว่าที่สองซุปตาอย่างชมพู่อารยาและเบลล่าราณีดังได้ทุกวันนี้เพราะโดนฉันด่า
อืม
ดังได้เพราะฉัน
เออ
ล่าสุดลีน่าจังออกรายการแย่งซีนของแพรรี่ไพวันครับ
ก็นี่ไงแม่ไปออกช่องแปดนี่ไง
อืมโดยเธอก็ได้เผยว่าที่ชมพู่อารยาได้ผัวรวยหมื่นล้านมีลูกแฝดเพราะอะไรก็เพราะว่าฉันเนี่ยด่านางฝรั่งปลาร้านางไปดินแดนไปเดินพรมแดงเนี่ยนะฮะเออที่เมืองคานแล้วฉันก็ด่านางฝรั่งปลาร้าแล้วนางก็อืมนางเอกนางเอกนะนางไม่โกรธฉันเออไม่เหมือนแกนี่หมายถึงว่าคุณแพรรี่นะฮะ
อืม อ๋อ เออ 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 เออเออ
เบลล่าล่ะเบลล่าก็เหมือนกันนางก็ฉลาดนางเอกนางเอกนางเนี่ยหนังนางได้ห้าร้อยล้านก็เพราะฉัน
เออ เออ
พี่หน่องเนี่ยเอาตั๋วหนังมาให้ฉันเอาของขวัญมาให้ฉัน
อืม ค่ะ
เบลล่าเนี่ยเออเขานางเอกเขาไม่เหมือนรอนนะก็ชี้ไปที่แพรรี่อีกนะฮะเขาก็บอกว่าแม่เขาเนี่ยเดี๋ยวส่งตั๋วไปให้นะคะรักนะคะไม่เหมือนมึงด่าโกนะชี้ไปทางที่แพรรี่อีกนะฮะ
เออ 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 แม่ไม่ต้องไปด่าแพรรี่ก็ค่ะ
ค่ะ
แค่กระชากวิกออกก็จบแล้วค่ะ
แต่ชักไม่ได้นางใส่วิกโย
นะคะ
อืม
วันก่อนแม่เขาส่งอันนี้มาให้พี่เต๋ากินนะ
อะไรอ่ะ
เป็นพวกชาเย็นเป็นอะไรของแม่เป็นสูตรของแม่เลยส่งมาห้าหกกล่อง
อ๋อเหรอผสมกัญชาหรือเปล่า
มันให้ส่งส่งชาเย็นมาให้คุณแม่ทำชาทำพวกวิปครีมอะไรอย่างเงี้ยทำเครื่องดื่มไม้กินอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
อืม อ๋อเออน่ากิน ให้แม่ส่งมาให้มั่งอยากกินอ่ะ
เปลืองแม่บอกเปลืองอย่ากินเลย
โอ้ ส่งมาให้องค์เปลืองส่งมาให้แม่ไม่เปลืองเหรอ
เขา ไม่เปลืองกูรู้ลูกเขามึงไม่ใช่ลูกมึงเป็นกระเทยกินไปก็แค่นั้น
อืม อ่ะแล้วแม่ไม่ได้เป็นกันเลยเหรอ
กูเป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอ
กูเป็นผู้หญิงตรงไหนก็เทยมึงชี้มาเลยเออ
โอเค อืมค่ะ
นะคะเปลืองนะคะแม่นะคะ
นะคะแม่อะไร
อีโอมจะส่งอันนี้มาให้ได้อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
พวกยาหม่องยาลมอะไรอย่างเงี้ยได้อืมนะคะเพราะมันจะจะไปยัดรูทเวลมันอืม
เอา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  ชอบเป็นลม
อื มท้องเหรอถึงเป็นลมบ่อยอืม
อืม ท้องเวียนหัว นี่ตอนนี้ก็เวียนอยู่เลย
เวียนหัว
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
เป็นกระเทยไงลูกเลิกเป็นกระเทยแล้วมันจะเวียนมันก็จะหายเวียนหัวลูก
อ่าแล้วแม่เคยเวียนไหม
แม่ไม่เป็นคนเวียนหัวเพราะแม่ไม่ใช่กระเทยค่ะ
เอาไม่เคยเวียนนะ อืม
มึงมองเองกูเป็นกระเทย กูเป็นผู้ชายตามบัตรประชาชนกูเป็นนาย
อย่าแน่นะ เออ
จริงๆ
ก็ก็จริงไม่ได้เถียงเลย
อืม
บัตรประชาชนเป็นนายนี่ไม่เถียง
นายไม่มีบัตรประชาชนผู้ชายคนไหนเป็นนางสาวหรอกนั้นอีนั่นทำของปลอมต้องแจ้งจับนะคะมีอ่าเขาเรียกว่ามีบัตรอ่าบัตรปลอม
เออ บัตรปลอม
มีโทษจำคุกนะคะอืมฉันเป็นนายเกิดมาเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
นะคะอืม
อุ้ยตาลาย
อ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โลกหมุน อืม อ่ะคุณพิชันตาบีจีครับใครปวดท้องโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าจะเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยตัวนี้ช่วยคุณได้นะคุณผู้ชมนะครับเพราะเป็นขมิ้นชันสกัดเข้มข้นถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมด้วยกันนะฮะวันนี้โปรโมชั่นจัดไปเลยจานหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นใครสนใจโปรดีๆแบบนี้รีบโทร contact ขึ้นด้านล่างแล้วจ้ะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยสั่งได้เลยนะครับ
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ